ทรงนี้น่าจะมาขาย
น่าจะมาขาย
<laughs>
แน่นอน ป่ะ MU-X
โอ้มาจากกรุงเทพซะด้วย
ปีน่าจะประมาณ 21 22
ใช่
1,900 แน่ๆผมว่า
สวัสดีครับเท่าแกเอาเซลล์นี่หว่า
<laughs> สวัสดีครับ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 
ลูกค้าว่าจะให้ช่วยปิดบัญชีให้ครับบอส
อ๋อช่วยปิดบัญชี
ครับ
มันมีปัญหา
ปิดบัญชีเท่าไหร่กี่ล้าน
เกี่ยวกับไอ้เปลี่ยนชื่อผู้เช่าซื้อครับแม่
น่าจะ 900,000 ดูเลขใบลูกค้าอยู่
ครับ
เขาอายุ เปลี่ยนไม่ได้ครับชื่อแม่
คือยังไงฮะ
คือว่าใช้ทางนี้ปิดให้เลยครับ
อ๋อให้ทางนี้ปิดให้
แต่ใจเขาอยากได้คันนี้แหละครับแต่เขาเปลี่ยนชื่อแม่เขาไม่ได้ครับไฟแนนซ์ไม่ผ่าน
ยอดปิดเท่าไหร่ครับ
แต่ส่ง
อ๋อ
สวัสดีครับ
ชื่อคนอื่นมาเขาซื้อผ่าน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้ะ
ยอดปิดเท่าไหร่ครับแม่
มันเหลืออีก วันนั้นมันบอกเหลือ770,000แล้วเราส่งไปแล้วตอนนี้ไม่รู้ว่า700,000เท่าไหร่ประมาณ750,000
โอ้750,000
จ้ะ
เดี๋ยวผมต้องลองเช็คก่อนนะว่าซื้อถึงไหม ต้องลองเช็คก่อนไม่แน่ใจว่าจะซื้อได้ถึง750,000ถึง170,000 170,000ไหม ผมขอลองเช็คก่อน
แม่
เนาะแต่ไม่แน่เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ซื้อ MU-X
อันนี้มาเช็คก่อนครับเพราะมันเป็นชื่อของอีกคนหนึ่งครับ
ครับ
ชื่อของเพื่อนพ่อ
ชื่อใคร
ครับ เดี๋ยวเอาเรื่องใหม่ผมฟังแล้วงงเอาขออีกทียังไงนะ
<laughs>
รถเนี่ยเป็นชื่อของเพื่อนลุงเขา
ใจไม่อยากจะปิดหรอกครับอยากจะเปลี่ยนชื่อแต่คือ
แล้วทีนี้ เปลี่ยน
ครับ
ว่าเปลี่ยนไม่ได้
ทีนี้ว่าเพื่อนลุงอ่ะเขาไม่ได้ส่งเขาส่งไม่ไหว
ครับ
แล้วเขามาให้เขามาขายต่อเรา
เอามาขายต่อ
แล้วเราก็ส่งต่อไป2 ปีกว่าแล้ว
โอ้โห
ชื่อคนอื่นครับแล้วจ่าย
แล้วทีนี้เราอยากจะทำเป็นชื่อเราอ่ะทำให้หน่อยได้ไหมแต่
โอ้มัน
ต้องให้เจ้าของรถเขามาเซ็นเนี่ยครับถ้าเขาไม่เซ็นให้เขาก็ไม่ยอม
เนี่ยคือไม่
ไม่
เขา
มันไม่ได้
วันเนี้ยเรามาถามก่อน
เซ็นทำไปแล้วรอบนึงไม่
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ
ผ่านครับ
วันนี้เรามาถามก่อน
คือต้องงี้คือแม่เขาอะต้องเซ็นสัญญากู้ใหม่เปลี่ยนสัญญาแต่
ใช่
แม่ไม่ผ่าน
แม่ไม่ผ่าน
อ่า
ก็จะเป็นชื่อแม่ไม่ได้ไง
ใช่
แล้วถ้าเกิดวันนี้
ใช่ครับแล้ว
ผมปิดแล้วยังไงต่อ
ถ้าปิดแล้วเราก็อยากจะ
แม่เขาอยากจะ
ผ่อนต่อจาก
ผ่อนต่อ
มันก็ไม่ได้เพราะว่าแม่ต้องจัดไฟแนนซ์ให้ผ่าน
น้อง
ใช่
ถ้าเกิดแม่จัดไม่ผ่าน
เอาลูกเอาหลานเอาคนอื่นมาได้ไหม
ตรงนี้ก็ต้องแม่ต้องตรงนี้แม่ต้องไปคุยภายในว่ามีใครยังไงแบบไหน ครับ
ที่มาซื้อมากู้ได้
ใช่ที่มาซื้อที่มากู้ได้ เพราะว่าผมปิดให้เสร็จอะแม่มาซื้อผมใช่ไหมไฟแนนซ์ไม่ปล่อยให้แม่รถคันนี้ก็เป็นของผมไม่ได้เป็นของแม่ ถูกไหม แต่ถ้าเกิดแม่มีลูกมีหลานมีอะไรเอามาซื้อคันเนี้ย
มีแต่ผมยังไม่ได้
ก็เป็น ก็นั่นแหละ
เดินในบัญชีครับ
แล้วถ้าเกิดปิดเลยถ้าเกิดปิดเลยมันจะผ่านมันจะได้ไหม
ไม่เกี่ยวครับเพราะว่า
ปิดเลยก็
เกี่ยวปิด
ก็
ขายเลย
เลยเขา
ปิดเลยก็เป็นชื่อคนอื่นเขา
ไปรับ ใช่ไปรับ
<laughs> ไปรับคนนั้นมาขาย
เจ้าของมา
ครับแล้วไม่เดี๋ยวเราถ้าเกิดได้
ไม่
แต่เขาต้องให้พี่เขาเช็คก่อน
เราจะไปรับเจ้าของ
รับเจ้าของมาก็ไม่ได้มีประโยชน์เพราะว่าแม่เขาจะซื้อถูกไหมครับ
ใช่ครับหมาย
ก็แม่ต้องเป็นผู้กู้ถ้าเกิดแม่กู้ไม่ผ่านยังไงคันนี้ก็ไม่ได้เป็นของแม่อันนี้ผมพูดเข้าใจไหมตรงไปตรงมา นึกออกไหม ถึงปิดไปก็ไม่มีประโยชน์แม่ เพราะว่าปิดไปก็เป็นชื่อเขาไง
เอาแต่เอาเขามาด้วยไงถ้า
ไม่เกี่ยวครับเพราะว่าต้องใช้ชื่อแม่กู้
ก็พูดง่ายต้องให้ทางนี้เขาเช็คให้ก่อนว่ามัน
ว่าแม่ผ่านหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับว่าให้ทางนี้ปิด ตัด
ถ้าขายอย่างเดียวรับซื้อเดี๋ยวประเมินราคาให้แต่เวลาขายต้องให้คนนั้นมาเซ็น
ใช่ครับ
ใช่ใช่
แค่นั้นเอง
ใช่ครับ
ใช่
แต่เขามาถามก่อนว่ามันจะได้ไหมถ้าได้เดี๋ยวจะ
ได้งั้นเดี๋ยวประเมินราคาให้
ไอ้ตรงหมายถึงว่าตรงตัวนั้นมาเซ็นปิดจบอะรถคันนี้ก็เป็นของผม
จ้ะ จ้ะใช่
ใช่
นะแล้วพอเสร็จปุ๊บแม่จะซื้อ
ใช่ใช่
ถูกไหมแม่จะซื้อคันนี้
จ้ะ จ้ะ
แต่แม่จะซื้อคันนี้ก็ต้องไปเช็คไฟแนนซ์ไง
ใช่
แม่เขามีผ่อนเดือนหนึ่งหลายหมื่นครับ
แค่นั้นเอง
ผ่อนรถผ่อน สินเชื่อ
ไม่เอาอันนี้เอาตรงนี้ให้ขาดก่อน
ตรงนี้ได้อยู่แล้ว
อ่ะงั้นเอาเป็นว่า
เอาตรงนี้ให้ขาดก่อนแล้ว
เอาว่าขายก่อนที่เหลือเดี๋ยวว่ากัน
อ่า
ใช่
นะเอาโอเคได้เดี๋ยวผมดูให้นะ
จ้ะ
โอเคครับ
จ้ะ